ซึ่งคลิปในวันนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาทำการล่าค่าหัวกันแบบปกตินะครับแต่ว่าในวันนี้เราจะมาทำการล่าค่าหัวในคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าล่าค่าหัวด้วยผลที่ถูกลืมนะครับทุกคนวู้ฮูผลที่ถูกลืมในความหมายพี่ก็แบบว่าผลที่คนใช้น้อยหรือแบบว่าแทบไม่เจอเลยนะครับทุกคน โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักสวยหล่อตามูตามีวัยรุ่นคิโมจิทุกคนกันด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กับพี่นะครับทุกคน Jamemy นะครับคนที่น้องๆชอบบอกว่าใจเกเรครับผมซึ่งคลิปในวันนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาทำการล่าค่าหัวกันแบบปกตินะครับแต่ว่าในวันนี้เราจะมาทำการล่าค่าหัวในคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าล่าค่าหัวด้วยผลที่ถูกลืมนะครับทุกคนวู้ฮู ผลที่ถูกลืมในความหมายพี่ก็แบบว่าผลที่คนใช้น้อยหรือแบบว่าแทบไม่เจอเลยนะครับทุกคนในคลิปนี้พี่ขอเอาตัวเองมาเป็นที่ตั้งละกันนะครับแบบว่าเจอคนใช้ผลนี้น้อยมากหรือแบบว่าแทบไม่เจอเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้ผลที่ถูกลืมเนี่ยจะมีผลไหนกันบ้างนะครับพี่ขอเอาผลที่ค่าหัวหนึ่งแสนขึ้นไปละกันนะครับทุกคนผลบอมผงหนามอันนี้ก็คือแบบขอไม่ไม่พูดถึงละกันนะครับยังไงก็อย่างที่รู้ๆละกันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปทำการดูผลที่ถูกลืมกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวขอเอาผลที่ราคาหลักหนึ่งแสนขึ้นไปซึ่งผลที่ราคาหลักหนึ่งแสนก็ตั้งแต่ผลไฟนะครับทุกคนอืมผลที่ถูกลืมนี้ในความคิดของพี่นะครับทุกคนพี่ขอเอามาสามผลนะครับพี่ก็คิดว่าสามผลนี้คนใช้น้อยมากๆคือพี่แทบจะไม่เจอครับทุกคนประมาณนี้ดีกว่านะครับถ้าใครแบบว่าแทบไม่ได้เจอผลไหนหรือว่าไม่เจอเลยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแบบว่าพี่ครับผมแทบไม่เจอผลนี้แล้วครับพี่ครับหนูแทบไม่เจอผลนี้แล้วค่ะสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผลที่ถูกลืมผลแรกในเอ่อความคิดของพี่นะครับทุกคนนั่นก็คือเจ้าผลอ่าเจ้าผล diamond หรือว่าผลเพชรนะครับบอกเลยว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่แทบไม่เจอคนใช้ผลเพชรเลยนะครับเอาเป็นว่านับครั้งได้นะครับทุกคนคือแบบแทบไม่เจอเลยนะครับผลเพชรก็เป็นผลหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาต่อผลที่สองกันดีกว่าผลที่สองที่ถูกลืมนะครับทุกคนที่แบบว่าแทบไม่ได้เจอก็คือเจ้าผลบาเลียนะครับผลบาเลียก็อย่างที่พูดนะครับทุกคนแทบนับครั้งได้นะครับแทบไม่เจอใครเล่นบาเลียล่าค่าหัวเลยบาเลียฟาร์มก็ไม่มีนะครับคือแบบว่าเป็นผลที่แบบมีก็เหมือนไม่มีนะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำการต่อเจ้าผลที่ถูกลืมผลสุดท้ายผลที่สามกันเลยดีกว่านะครับซึ่งบอกเลยว่าผลนี้พี่ก็เจอบ้างนะครับทุกคนแต่บอกเลยว่าเจอน้อยมากๆนะครับมันเป็นผลที่แบบว่าราคาหลักล้านด้วยนะครับผมนี่เลยครับทุกคนเจ้าผลนี้ก็คือเจ้าผลกาวิตี้หรือผลแรงโน้มถ่วงนะครับบอกเลยว่าผลนี้คือแบบราคาสูงจริงแพงจริงแต่ว่าไม่ค่อยเจอคนใช้คนฟาร์มคนเอามาล่ากันนะครับทุกคนซึ่งพี่คิดว่ามันล่ายากแล้วก็มัน skill ช้านะครับทุกคนมันก็เลยแบบว่าเป็นสาเหตุที่แบบไม่ค่อยมีคนเอามาล่ากันนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้คลิปในวันนี้พี่เสียมจะมาทำการล่าสามผลที่ถูกลืมนี้กันนะครับโดยสรุปนะครับทุกคนก็จะมีเป็นเจ้าผลอ่ ผล diamond ผล barrier แล้วก็จะเป็นเจ้าผล gravity นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขอทำการหยิบผล diamond มาก่อนเลยละกันนี่แน่ผล diamond หยิบมาแล้วโอเคบอกเลยว่าฉันพร้อมแล้วนะครับผมโอเคครับทุกคนก่อนจะไปทำการล่าค่าหัวนะครับยังไงก็ถ้าไม่ลำบากใครฝากกันกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไม่กดแชร์ก็ไม่ว่านะครับทุกคนแต่ยังไงซะก็กดไลค์ให้กันหน่อยนะครับจะได้แบบว่าขึ้น feed หลายๆคนเด้อโอเคประมาณนี้นะครับผมเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลาและไม่รอช้านะครับเออเดี๋ยวพี่ขอพูดก่อนละกันพี่ขอทำการเล่นเป็นเจ้าหมัดสายฟ้าโพวีสองปืนคาบูชัตแล้วก็เป็นเจ้าผ้าคลุมคาตากุรินะครับทุกคนประมาณนี้กันเลยนะจ๊ะเอาใหม่ละกันนะครับผมโอเคครับทุกคนเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลาและไม่รอช้านะครับน้องๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปในวันนี้นะครับพี่เซมมาทำการล่าค่าหัวผลที่ถูกลืมนะครับทุกคนหรือถ้าแปลตรงตัวก็แบบว่าผลที่คนใช้น้อยหรือว่าแทบจะไม่มีคนใช้เลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปในวันนี้จะสามารถล่าค่าหัวได้ไหมสตาร์หรือเปล่าครับทุกคนกดไลค์ subscribe แชร์และเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับไปกันเลยเดี๋ยวขอขายของแป๊บปิ้วถ้าเกิดน้องๆคนไหนต้องการจัดคอมเอาไว้เล่นเกมสเปคเทพๆราคาถูกๆแถมบริการหลังการขายดีเนี่ยพี่ขอแนะนำที่นี่เลยครับ I have ซี พี ยู ไม่ได้มีแค่ขายคอมนะครับน้องๆแต่ยังมีจำหน่ายอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมงเมาส์คีย์บงคีย์บอร์ดหรือถ้าใครอยากได้ข้าวสาร I have ซี พี ยู ก็มีนะครับนึกถึงร้านคอมจับจ้าบริการหลังการขายที่โคตรจะดีนึกถึงที่นี่ I have ซี พี ยู สนใจลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนฝาก I have ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้องๆทุกคนด้วยนะครับน้องๆ คนไหนที่กำลังหาร้านดีๆ งั้นพี่เจมแนะนำนี่เลย ร้าน Easy Farm ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆของ Roblox และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และทางนี้เขามีบริการเติม Robux วี พี rate ห้าจุดห้า ด้วยครับน้องๆ หรือมากกว่านี้นะครับน้องๆ พี่แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปจัดแล้วครับน้องๆ ใครสนใจก็ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมลงเซิร์ฟมาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมาทำการหาล่าค่าหัวกันดีกว่านะครับเดี๋ยวมาทำการเริ่มเป็นเจ้าผลเพชรผลแรกนะครับผลเพชรถ้าจำไม่ผิดคิดว่ายิ่งเลือดน้อยยิ่งถึกนะครับทุกคนมาทำการแปลงร่างเป็นเพชรกันก่อนเลยจ้าเอ่อโอเคเดี๋ยวขอสวมเป็นเป็นเจ้าเอ่อผ้าคลุมคาตากุริทำการแบบว่าแปลงร่างอีกรอบนึงละกันมาเลยผลเพชรมาละจ้าผลที่สุกลืมผลที่หนึ่งนะครับสำหรับพี่เดี๋ยวหาจังหวะแบบว่าจับตึงๆก่อน หมัดสายฟ้าอุ้ยปึ๊บ skill โอ้ทุกคนนี่แน่ต่อยไปหนึ่งสี่ห้าพันสามเฮ้ยสองพันห้าพูดผิดนะครับผม sorry sorry ปึ๊บ skill ไปเรียบร้อยนี่แน่มันช่างจะเหลือเกิน <laughs> ทำการแบบว่ายิง skill V ไปเลยละกันนะครับมันช่างจ้ามันช่างจ้ามันช่างจ้าซะเหลือเกินนี่ในอีก สองพันห้าร้อย สายต่อยของจริง เดี๋ยวรอน้องเข่าลงพื้นมานะครับโอเคลงพื้นมาแล้ว ยิงไปเลยอ๋อมันต้องกดค้างทุกคนพี่ลืมไปไอ้ skill Z มันต้องกดเอ้ย skill C มันต้องกดค้างนะครับพูดผิด skill C มันต้องกดค้างเอานี่แน่เอาเรียบร้อยหนึ่ง kill ไปเลยครับผลลืมก็ฆ่าคนได้เหมือนกันนะครับเนี่ย บักกี้บอกเลยว่าตาแตกนะครับผมเนื่องจากว่าคนโดน skill V เนี่ยมันจะแบบว่าแบบหน้าจอมันจะขาวไปทั้งหน้าจอเลยนะครับโอเคเมื่อกี้ลืมกด skill C ค้างอ่ะ skill C มันต้องกดค้างนะครับทุกคนถึงจะแบบว่ายิงสะเก็ดหลายรอบนะครับแต่ว่าไม่เป็นอะไรละกันนะครับทุกคนค่าได้ก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปต่อผลที่ถูกลืมผลที่สองกันเลยดีกว่านะครับทุกคนคลิปนี้อาจจะแบบว่ามาไวไปไวนะครับอาจจะแบบว่าคนละคิวหรือว่าหนึ่งผลสองคิวประมาณนี้นะครับทุกคนก็แล้วแต่พี่นะครับเดี๋ยวไปทำการต่อที่ผลที่สองผลบาเรียกันก่อนเลยผลบาเรียก็ไม่มีถาวรซะด้วยอืมในกล่องมีไหมเนี่ยเออเดี๋ยวขอดูก่อนสิในกล่องในกล่องในกล่องก็ในกล่องมีนะครับทุกคนทำการหยิบมาเลยบาเรียแปดแสนก็ราคาถือว่าแพงใช้เรื่องเลยนะครับทำการกดกินมาเลยรู้สึกว่าในตอนนี้จะแบบว่ามีผลขายเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวขอดูซิตอนนี้มีผลเอ่อ shop ขายสปริงขายแล้วก็ผลน้ำแข็งขายทรายขายผลดอขายผลพระขายแล้วก็จะเป็นเจ้าผลโซขายโอ้โหรวมๆเจ็ดผลเลยรอบนี้ผลขายเยอะมากเลยอะอ้าวทำไมเล่นผลบาเรียแต่แบบว่ายังเป็นร่างเพชรอยู่เลย <laughs> ยังเป็นร่างเพชรอยู่เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวขอทำการแบบว่าไม่คืนร่างละกันแต่ขอเป็นร่างเพชรดีกว่า เป็นร่างเพชรแต่ว่าใช้ผลบาเรียนะครับมาเดี๋ยวเรามาต่อรอบที่สองกับผลที่สองกันเลยนะครับผมปึ๊บ โอ้ระวังหมีระวังหมีหมีแดงซะด้วยหมีแดงแรงฤทธิ์นี่แน่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า skill X เป็นการเออเอาเป็นการโดดโดดทับนะครับ skill C ก็อมตะชั่วคราวแต่ว่า ปึ๊บ ยังไงเอ่ย รวมๆก็แบบว่ามี damage แค่ skill เออ V กับ skill Z นะครับทุกคนผมบาเรียเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้าลงลงไหมไม่โดนหัว เอ้าโดนนะเมื่อกี้เมื่อกี้โดนนะครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็นี่แน่สี่พัน ทำกันแบบว่าเออสร้างขั้นไปแต่มาทำไม <laughs> สร้างไปแต่มาทำไมสร้างไปก็แบบว่าทำ damage ไม่ได้ เมื่อกี้เปิดเคนหลบนะเห็นนะ เอาเรียบร้อยผลบาเรียก็สามารถฆ่าคนได้เหมือนกันแหละครับเนี่ยเอามายิงทรงยิงใส่ก็มาสิครับคุณ สามร้อยหกสิบ พี โอ้โห สามร้อยหกสิบ พี ก็เหมือนกับความชัดเจนของเธอกับเขานั่นแหละเฮ้ยไม่ใช่สิต้องบอกว่าก็เหมือนกับความชัดเจนของเธอกับเราใช่ไหมมันช่างแบบว่าซูมมากๆนะครับผมไม่ชัดซะเลย พูดอะไรวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับทุกคนล่าต่อปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเต็มกระหม่อมไหมไม่เต็ม ไม่เต็มกระหม่อมนะ โดดลงหัวไปเลยซึ่งก็ไม่ลง ไม่เป็นไรปล่อยไปละกันคาบูชะดักหน้าคมๆเอาโดนปุ๊บ นี่แน่อีก สองพันสาม สายต่อยของจริง เน้น skill Z เข้าไว้หม่งไม่โดน โดดชับไม่โดนนะครับเนื่องจากว่า hitbox เล็กมากๆดักไป skill แบบว่าโดนยากมากๆพยายามแร skill ซีนี่ไม่เคยโดนทุกคน ไอ้ skill แบบว่าอันนี้ไม่เคยโดนเลยนะครับจะไปไหน นี่แน่มงไปหนึ่งซี ปึ๊บ อะไร barrier ไปหน่อยไหมไม่โดน โดดลงกระแม่งลงกระมงกระแหม่มอะไรกันลงกระแหม่ม <laughs> ลงกระหม่อมสีผู้ผิดโอ้โห อะไรคือกระแหม่มว่าปวดหัวกับตัวเองมากเลยนะครับโอเคผล barrier ก็แบบว่าฆ่าคนได้แล้วนะครับหลักๆก็คือแบบเน้น skill หมัดสายฟ้านะครับผลมันก็ถามว่า damage มีไหม damage ก็มีนะครับแต่อาจจะแบบว่ามีแค่ skill Z skill X ก็ไม่โดนเลยนะครับ skill V ก็ก็โดนบ้างโดนน้อยนะครับทุกคนแต่หลักก็คือ skill Z จะทำ damage นะครับเดี๋ยวเราไปต่อผลที่สามผลสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับผลที่ถูกลืมผลที่สามหรือว่าผลที่คนเล่นน้อยนะครับก็คือเจ้าผลกาวิตี้นะครับทุกคนอ่าเขาบอกว่าอะไรอ่ะอ๋อต้องหยุดแปลงร่างก่อนทำการหยุดแปลงก่อนละกันเออต้องรีตัวโอ้มีคน เอฟ ซี ด้วยนะครับขอบคุณครับผมโอ้ยเซิร์ฟนี้มีคนรู้จักเราซะด้วยขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า thank you thank you ใครมาทิ้งผลน้ำแข็งเนี่ยเฮ้ยน้ำแข็งหรือเพชรโอ้ผลเพชรนี่หว่าในกล่องมียังเอ่ยใครมาทิ้งเนี่ยขอแบบว่าปล้นหน่อยละกันเอ้าในกล่องมีซะแล้วโอ้ยอดปล้นทำการเอากลับไปละกันแล้วมาทำการเปลี่ยนผลเป็นผลที่สามผลที่ถูกลืมกันเลยดีกว่านะครับก็จะเป็นเจ้าผลกาวิตี้เดี๋ยวรอบนี้ขอเล่นกาวิตี้กับเจ้าเอ่อหมัดละเอียดทุกคนเดี๋ยวขอลองเล่นกับเจ้าหมัดซุปดีกว่านะครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่าแต่ก็ลองดูละกันเปลี่ยนมาแล้วก็ต้องแบบว่าลองใช้นะครับผมเดี๋ยวมาหาล่าต่อเซิร์ฟนี้ก็มี ยี่สิบห้า เอ็ม แล้วก็ สาม เอ็ม นะครับประมาณนี้คนนะครับโอ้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  โอ้โหพี่บ่าวพี่แบบแบบว่าเปิดแบบไม่ให้ทรงไม่ให้เสียงเลยนะได้เลยได้เลยกาวิตี้ไม่เล่นนานลืม skill skill X น่าจะเป็นการล็อกป่ะ skill X ทำการนี่แน่อ๋อไม่ใช่แฮะเฮ้ยจริงๆมันล็อกนะครับทุกคนแต่ว่ามันต้องกดค้างใช่ไหม นี่เอาไป สองพันหก โอ้ยเปิดเคนหลบมาก่อนเหรอนี่แน่เอาอุกกาบาตไปเลย อุกกาบาตนี่แน่ สามพัน บอกเลยนะครับทุกคนอุกกาบาต skill แรงมากแต่ว่ามันก็โดนยากเหมือนกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บต้องกดค้างนะครับทุกคนกดค้างกดค้างเอาโดนโดนนี่แน่มงไปหนึ่งซี skill ไปเลยโอ้ยอย่าเข้ามาหาเรา ปึ๊บเอาต่อยสวนไปสิครับเรียบร้อยตุยไปเลยไอ้หนุ่ม <laughs> มาเปิดแบบนี้บอกเลยว่าไม่น่ารักซะเลยนะจ๊ะเดี๋ยวไปทำการหาสู้คนอื่นบ้างดีกว่าสวัสดีคุณโซโรวิคนนี้น่าจะเป็นคนไทยนะครับเนื่องจากว่าเห็นเอ่อสัญชาตินะไอ้นอมเห็นธงชาติสิสู้กันไหมคุณโซโลทำไมโซโลถึงเล่นผมบิ๊กมัมอะโซโลไม่แบบอันนั้นเหรอไม่เล่นเป็นเจ้าพวกซูซุยพวกซังไดพวกนั้นเหรอสู้กันไหมครับคุณโซโลไม่สู้ใช่ไหมไม่อยากสู้กับคนนี้แล้วว่าเองเบี้ยวไม่ตาในหนุ่มโอเคถ้าเองจะเอาก็ก็มาสิครับก็มาสิโคมเคนพี่แตกง่ายมากเลยอะไกลเกินไม่ถึง skill X กดค้าง skill นี้เป็นยังไงล่ะลงมาลูกเดียวนะครับทุกคน skill V ลงหลายลูกแต่ว่า skill C ลงลูกเดียว นี่แน่ผลักไปเลย สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปึ๊บ กดค้างปึ๊บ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  skill แบบว่ามันดูร่ายยากมากๆนะครับ ปัดเป่าโอ้โดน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  เข้ามาหาเราเหรอมาซี่โดนหรือเปล่าอุกกาบาตไม่โดนเลยเหรอ โอ้อยู่ไกลเกินนะครับทุกคน เปี้ยงผลักไป skill C แบบว่า ลองมั่วๆแล้วกันปึ๊บปึ๊บโอเคโอเคโอเคอะไรก่อนทุกคนไม่โดนไม่โดน skill ไม่โดนนะครับจะมาโอเคทำไม โอ้โหจูเก่งมาก ลงหัวไหมไม่ลงนะ อ้าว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  skill มันมันดูช้านะครับทุกคน โอ้ น้องขอจูพี่นะครับซึ่งพี่แบบ ไม่ได้เอาเรียบร้อยไปเกิดใหม่นะจ๊ะแล้วก็ไปฟาร์มด้วยคุณซานี้คุณต้องไปฟาร์มก่อนนะเดี๋ยวขอมาลองสู้กับ ยี่สิบห้า เอ็ม คนนี้แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวขอสู้กับพ่อหนุ่มรายสกอตนะครับมาสักคนหนึ่งอ่ะเพราะว่าก็ ยี่สิบห้า เอ็ม ทั้งคู่นะครับก็ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้ามา เดี๋ยวขอลองดูคนตึงๆที่จะไหวหรือเปล่าคนเมื่อกี้ก็เขาแบบว่าค่าหัวแบบอุ๊ย โอ้โอ้โอ้ ผลักไปก่อน skill V ลงไปเลยลงลงไหมลงไหม ไม่โดนนะครับ เหมือนเคนลงมาก่อนปึ๊บโอ้โอ้โดนโอ้ทุกคนเคนแตกเรียบร้อยยังไงก็ตุยโอ้โห skill ขอพลาดนะครับถือว่าโชคดีไปแล้วกัน ปึ๊บ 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 โอเคสวยปึ๊บจับมาโอ้ยืนนิ่งยืนนิ่ง เหมือนเป็นดาบสังคมเลยยืนนิ่งอย่างเงี้ยโอ้หม่งไปก่อนสองพัน โอ้ยโดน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  เกือบไปแล้วเรา จะตายแล้วครับทุกคนในตอนนี้จะตายแล้วอืมเดี๋ยวขอ จุกมาก่อนจุกมาก่อน จึ๊บจึ๊บ ปึ๊บ อ้าวไปไหนแล้ว พิวมากคนนี้ โอ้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  เปี้ยง ล็อกไม่ติดเลยนะครับ นี่มองไปสองพัน ผลักไปเลยโอเคอีกพันสี่ เออไม่น่าโอ้โหโอ้โหทุกคนยังไงก็ตาย หน้าตายนะครับเรียบร้อยตุยไปเลยนะครับทุกคนเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับเล่นสนุกกว่าตายขัดกับโชคนะครับทุกคนผลกาวิตี้บอกเลยว่าแทบจะไม่ได้จับแทบจะไม่เล่นเลยนะครับผมโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับผลที่ถูกลืมหรือว่าผลที่คนเล่นน้อยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมถ้าใครชอบใจฝากกันกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้พี่เจมส์กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็มันมากครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าจ้าไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายปิ้ว